สิทธิพุทธังกิจจังมะมะ ผู้คนไหลมาณชาลีติ สิทธิธัมมังกิจจังมะมะ ข้าวของไหลมาณชาลีติ สิทธิสังฆังกิจจังมะมะเงินทองไหลมาณชาลีติ
เมื่อเราแข่งขันกับสังคม ความล่มจมจะตามมา มีสตางค์เขาก็เรียกเสียนั่นเสียนี่ พอหมดสตางค์กับบักนั่นบักนี่ เมื่อมั่งมี มากมายมิตรหมายมอง เมื่อมัวหมองมิตรมองเหมือนหมูหมา เมื่อหมดมั่งมวลมิตรไม่มีมา เมื่อมอดมวย หมูหมาไม่มามอง เพราะเป็นโรคซับจาง